เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผมวันนี้มีสกินใหม่ล่าสัตว์ของน้อง Tel annas มาให้สุ่มกันนะครับเป็นสกินเทพแห่งธนูเครื่องรางแห่งภูตนะครับผมเริ่มต้นที่ 9 คูปองเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่โอเคครับและนี่ก็คือหน้าตาของการสุ่มสกินน้องเทลนะครับเดี๋ยวผมจะกดฟรี1ครั้งไปก่อนเลยกันแล้วกันนะครับณจุดๆนี้ยืนยันไปครับ โอ้โหหน้าจอการสุ่มใช้ได้เลยครับจังหวะนี้ ได้บัตรเช่าสกินทาร่ามานะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครโชคดีเนี่ยก็จะได้สกิน tel'annas ไปเลยนะครับโอเคครับต่อไปด้านซ้ายนะครับสุ่มครั้งแรก9คูปอง10 ครั้งก็259 คูปองนะครับผมมีคูปองอยู่ที่ประมาณ 26,500 นะครับมาดูกันว่าผมจะหมดไปเท่าไหร่นะครับผมโดยวิธีการได้สกินนะครับก็คือเราต้องสะสมเครื่องรางนะครับให้ได้ 5 อันนะครับหรือถ้าเราโชคดีเนี่ยเราไม่สะสมเลยกดปึ้งได้สกินปั๊บแบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้แบบไหนนะครับผมจัดไป 10 ครั้งครับ259 คูปองครับผมตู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 ม เหมือนจะได้เครื่องรางของขลัง1ชิ้นนะครับจังหวะนี้จัดไปอีก10ครั้งครับ279คูปอง ตูม เหมือนเราจะได้เครื่องรางของขลังอีกชิ้นนะเนี่ยการสุ่มนี้นะครับก็จากประสบการณ์แล้วกดแรกๆก็จะได้บ่อยๆนะครับหลังๆก็จะเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่าเริ่มต้น9คูปองจะจบที่เท่าไหร่จังหวะนี้ ไหนละเครื่องรางของขลังของข้าเริ่มจะไม่ได้แล้วล่ะสินะ โอ้ ตู้มาครับเอ๊ะเหมือนการสุ่มตอนแรกๆจะมีแบบสีม่วงๆเยอะๆนะครับแต่ว่าพอสุ่มไปแล้วสีม่วงๆเริ่มหายไปนะถ้าเกิดว่ามีสีม่วงๆแปลว่าแบบเรามีโอกาสได้เยอะหรือเปล่านะ มีสีม่วงๆแบบนี้แปลว่าเราจะได้ครับผมได้จริงด้วยโอเคครับได้เครื่องรางของขลังมา3ชิ้นแล้วจังหวะนี้ลุยต่อแบบไม่เอ้ยมีสีม่วงครับคุณผู้ชมมีสีม่วงอย่างนี้แปลว่าโอ้โห มีสีม่วงแปลว่าอาจจะได้ครับแต่ก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะได้นะ คราวนี้ไม่มีสีม่วงครับน่าจะอดเลยแหละแบบนี้อดจริงด้วยครับผม รีวิวคูปองนิดนึงครับตอนนี้เราก็หมดไปประมาณ 2,000 คูปองแล้วนะครับเร็วมากๆนะฮะเหลือ 24,000 นะครับตอนนี้ไม่เป็นไรเฮ้ยสีม่วงๆสีม่วงมาแล้วสีม่วงมาแล้วยังไงจังหวะนี้เครื่องรางโอ้โห เขาขึ้นสีม่วงให้เราดีใจเล่นๆเฉยๆว่าจริงเลยสีม่วงมาอีกแล้วจังหวะนี้ว่าไงเพื่อนจึ๊บโอ้โหไม่ได้อีกเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ สกินนี้มันดิ้นว่ะสกินนี้มันดิ้นเก่งมากครับเฮ้ยสีม่วงม่วง2อันแบบนี้ได้ชัวร์ครับคุณผู้ชมได้ชัวร์อ้าวทำไมเกมใจร้ายขนาดนี้ขึ้นสีม่วงตั้ง2เม็ดแต่ไม่ให้เรา โอ้โหอ้าว2ม่วง2ม่วงมาแล้ว มาแล้วครับผมเครื่องรางชิ้นที่4นะครับเครื่องรางชิ้นที่4แล้วก็หมดไปแล้ว 3,000 คูปองนะครับณจุดนี้นะฮะขาดเครื่องรางอีกแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเครื่องราง ไม่ขึ้นสีม่วงก็เตรียมตัวเกลือไว้ก่อนเลยนะครับถ้าไม่ขึ้นสีม่วงนะฮะ ไม่ขึ้นสีม่วงจังหวะนี้เริ่มต้นที่9คูปองณจุดๆนี้มัน 4,000 แล้วนะเพื่อน ยังไม่ให้ฉันอีกแล้วเพื่อน สีม่วงไม่ขึ้นแบบนี้ฉันไม่อยากจะคาดหวังอะไรเลยสีม่วงไม่ขึ้นอีกแล้วโอ้บ้าจริงอันที่5มันจะลากไปกี่พันกันนะ โอ้ my god เสียงฉันเริ่มสั่นขึ้นเรื่อยๆเพราะเงินฉันหายไปโอ้ my god อุ้ยมีสีม่วงแล้วครับคุณผู้ชมสีม่วงสีม่วงเครื่องกลาง Oh my เครื่องรางของฉันอยู่ไหน แฮร์รี่พอตเตอร์กับเครื่องรางที่หายไป นี่คือภาคใหม่ของแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยวู้วู้วู้ เครื่องรางชิ้นที่5ได้มาแล้วครับผม โอเคสรุปนะครับตอนแรกผมมีอยู่ 26,500 ปองก็เหลืออยู่ 21,000 เป๊ะนะครับก็หายไป 5,500 ปองนะครับแต่นี่ก็เป็นการสุ่มแบบไม่ได้กดละลายคลังนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมากดละลายคลังตรงนี้นะครับก็จะเล่นได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าผมเพิ่งเห็นนะครับผม และนี่ก็คือ skin ใหม่ของ tel'annas โอ้โหเอฟเฟกต์ จะอลังการไปไหนครับเนี่ยโอ้โห รูปตรงนี้นี่สวยน่ารักมากๆอยู่ท่ามกลางท้องฟ้ามหาเมฆาอลังการจัดๆเอาละครับหลังจากที่เราเสียเงินไป 5,500 ปองแล้วก็มาเล่นกันสักหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมจังหวะนี้อ้าวแวนนายมาทำอะไรตรงนี้เหรอ ขอทักทายหน่อยละกันนะ <laughs> โอเคครับตอนนี้เราก็เปิดเกมกลางเกมสไตล์ช่อง PJY นะฮะสกอร์อยู่ที่ 4-9 นะครับก็คือเกมตามอย่างหนักหน่วงนะฮะตอนนี้มาดูกันว่า tel'annas skin ใหม่นะครับจะพาเพื่อนๆพลิกเกมได้หรือเปล่านะครับนี่รูปร่าง skin ก็จะสีแบบนี้นะครับออกแบบว่าชมพูชมพูอย่างนี้ฮะนี่ skill 1อลังการนะครับ นี่ครับตรงธนูนะครับบอกได้เลยว่ายอนจะต้องอิจฉาแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่า tel'annas อยู่ฝั่งนี้ยอนอยู่ฝั่งนู้นนะครับปะทะธนูกันนี่คือแบบยอนแบบอายเลยนะฮะนี่เพราะว่าธนูเทลอันนี้นี่คือแบบว่าใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ สวัสดีวีร่าฉันไม่อยากโดนเธอจูบหรอกนะนะฮะ ลงหลุมไปหนึ่งครับจุดนี้ฮะงัดมาสวยครับยิงติดคีเรียบร้อยครับโอ้โหดอกสุดท้ายคีไป600ครับ เลนล่างมีโอเคครับ ถ้างั้นฉันจะจัดการป้อมกลางแล้วนะเรียบร้อย นี่ skin สีชมพูสวยมากนะครับน่าจะเหมาะกับสาวๆนะครับน่าจะเหมาะผู้หญิงน่าจะชอบนะครับแต่ผู้ชายก็จะชอบความอลังการของ skin นี้นะครับ ประมาณนี้ครับผมนี่สวัสดีฉีขอยิงหน่อยนะ ยิงไปครับเรียบร้อยโทโร่ไปไหนจ้านี่โดนคีไปฮะ shutdown โอเคครับตรงกลางตรงล่างโอเคครับบอมบนอาจจะได้นะครับเนี่ยตีไปครับนี่ผมชอบการกด skill 1แล้วก็ยิงมากๆเลยฮะ แบบว่าคือยังไงอะปกติธนูอะถ้าในชีวิตจริงอะเราจะยิงกันแนวตั้งใช่ไหมแต่ว่าเทล skin เนี้ยยิงแบบเป็นแนวนอนครับเนี่ยฮะยิงแนวนอนแบบนี้ครับสวยมากๆเลยนะครับ แบบว่ารอเท่สุดๆไปเลยโอเคครับผม นี่ เดี๋ยวนะมีแวนจะมาอย่างนั้นเหรออย่ามายุ่งกับฉันนะตอนนี้ฉันขอฟาร์มก่อนนะฮะ เทลเนี่ยเป็นฮีโร่ carry นะครับก็ต้องรอ late นิดนึงนะครับต้นเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากนะครับอาจจะเติม damage ช่วยเพื่อนได้อะไรได้นะครับแต่ว่ายัง solo queue ไม่ได้นะครับแต่ถ้า late game นี่คือแบบเดินผ่านหน้าเทลนี่คือยิงแบบกระจุยกระจายเลยนะ โตโร่มาครับแต่ผมสนใจแวนตัวนี้โอ้โหเขาหลบไปไหนนายบังอาจหลบ ulti ฉันอย่างนั้นเหรอโอ้โหแวนโอ้ย แวนก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย ก็เอาเรื่องเหมือนกันนี่น่านะครับนี่ เอฟเฟกต์ skill ต่างๆก็จะเน้นสีแบบว่าแดงๆนะครับแดงๆชมพูชมพูเข้มๆอะไรอย่างนี้นะครับผมโอ้ triple kill ฮะฟอร์เรนเรา นะครับ โอเคครับตอนนี้สกอร์เริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ หลังจากที่ต้นเกมนี้เรานี่โดนกันค่อนข้างหนักหน่วงเลยนะฮะ 0-4 0-5 เลยนะครับต้นเกมนะครับ จังหวะนี้พลิกคืนมาได้ครับผมโอเคได้ป้อมอีกหนึ่งได้สลิกสติงครับ บอกเลยว่าย้ายเทวนาได้สาวนะฮะสาวยับยับสาวรัวๆเขาตันเราครับผมยิงยิงโอ้ยฉีมาฉีมายิงหน่อยอ้าวแย่แล้วเราแตกเยอะ นี่และตอนที่เราเกิดบ่อนะครับเราก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอลังการมากๆครับผมเอฟเฟกต์ที่ได้นะครับตอนอยู่ในบ่อนะฮะนี่นะครับ เหลืออีกอย่างหนึ่งครับคือท่า warp สุดอลังการนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยหาเวลา warp นะครับ ถ้าไม่ลืมด้วยนะ <laughs> ตอนนี้นะครับเกมมันค่อนข้างตึงๆอยู่นะครับถ้าเรา warp มั่วซั่วนี่โดนหมั่นไส้นี่ปิดได้เลยนะฮะเฮ้ยแวนนายจะรู้ตัวหรือยังว่านายกำลังจะโดนปิดนายรู้ตัวหรือยัง เหมือนแวนจะยืนมอบ <laughs> แวนบอกว่า ถ้ามาขนาดนี้แล้วก็ตายก็ได้นะฮะ ยิงไปครับฟาร์มไปก่อนตรงนี้มีโตโร่เดินมาอย่างนั้นเหรอนายคิดว่านายอึดขนาดนั้นเลยเหรอโตโร่ โดดไปได้ ก็อึดอยู่ดีนั่นแหละ <laughs> skill 2ลด damage เยอะมากนะสำหรับโตโร่นะฮะ ตรงกลางมีฉีเรียบร้อยครับ last shot ไป1นะครับด้านขวามีวีรา เขารอดไปได้ เอ้าเฮ้ย ไอ้นิกฟิกเกอร์โอ้โหโคตรจะหล่อเท่สวัสดี ยองรอ กำลังจะบอกให้ลองลำฉันโอ้โห มันก็รำแรงเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ quad kill มาครับตอนนี้แต่ว่า ไม่กล้าเล่นกับแวนเท่าไหร่นะครับขอยิงป้อมสักหน่อยแล้วกัน แต่ถ้าแวน flicker เล่นเรานี่ก็ น่าจะตัวแตกอยู่นะครับ แวนเล่นสายเวทครับเกมนี้เฮ้ยเขาเดินตามเรามาทำไมกันนี่ตายซะเถอะ โตโร่ โตโร่โตโร่ที่ไม่มีเพื่อนอยู่ข้างหลังนะครับโดนลำแตกเรียบร้อยครับมา ขออีกทีเดียวเรียบร้อยครับผม Double kill วงเล็บเป็นของ Valentino Your team has destroyed the tower เกมนี้ผมขึ้นรัดเป็นมูลามาก่อนนะครับ จริงๆชิ้นที่ 4 เนี่ย ส่วนใหญ่จะออกเป็นธนูดูดเลือดกันนะครับเอา critical แล้วก็เอาดูดเลือดนะฮะแต่ว่าเกมนี้ฝั่งตรงข้ามเป็นโตโร่ครับผมเพราะงั้นเนี่ยกลัวว่าโตโร่จะสร้างปัญหานะครับกลัวว่าเขาจะยืนได้นานเกินไปนะฮะ ออกมูรามาก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าโตโร่ยืนได้นานๆแล้วรับ damage ได้เยอะเนี่ยเพื่อนที่อยู่ข้างหลังเขาจะเล่นง่ายมากนะครับ มีการกระโดดใส่เราด้วยโตโร่ นายนี่โอ้โอ้โอ้ได้ไหมอ่ะได้ตัวไหมอ่ะ โอ้มีค่าหนึ่งตัวครับผม งัดสวยรวยกระเช้าถอยมาเพื่อนถอยมาเพื่อน นายเจ็บมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนะ โตโร่ฝั่งตรงข้ามครับวับวับแวมแวมครับโตโร่หมันไส้ขอยิงสักหน่อยละกัน ขอยิงสักหน่อยละกันเอาฉี่เข้ามาในไอ้นี่ผมมาหายไปอีกหนึ่งครับโอเคครับน่าจะจบเกมได้แล้วนะครับจังหวะนี้ tel'annas ก็ยืนให้ดีครับยืนในจุดที่เหมาะสมก็จะยิงได้แล้วก็สบายๆนะฮะเกมนี้เราจะโชว์ท่า warp กันหน่อยดีกว่านี่ท่า warp ก็จะอลังการแบบนี้เลยนะครับผมนี่ แล้วก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่เทวนาคนนี้นั่นเองนะครับผม damage 42.2% นี่ ใครที่สุ่ม skin นี้ก็จะได้ท่า MVP สุดแสนจะอลังการแบบนี้เลยนะครับสำหรับสกอร์เกมนี้อยู่ที่ kill 12 ตาย1 assist 9 MVP 11.1 ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ อย่าลืมชูนิ้วขึ้นมากดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ